สวัสดีครับทุกคนครับผมนัดจากช่อง YouTube นัด ISUZU นะครับวันนี้ผมมาอยู่ท่ามกลางแสงแดดเลยนะก็ขออนุญาตใส่หมวกใส่แว่นแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้นะเป็นเวลาประมาณ4 โมงเย็นนะ จริงๆผมจะรีวิวตั้งแต่บ่ายแล้วแต่ว่าแดดมันร้อนทั้งวันเลยนะครับวันนี้ก็เลยขอเวลารีวิวช่วง4 โมงแล้วกันเพราะ5 โมงจะกลับบ้านแล้วนะครับ คันนี้นะครับเป็น FTR 240 ขนาดความยาว 7.7 เมตร เป็นตู้10 บานขายดีนะครับคันนี้ใช้คำว่ารุ่นนี้นะใครที่เริ่มกิจการนะครับต้องการรถบรรทุก6ล้อขนาดใหญ่นะผมแนะนำเป็น FTR 240 เป็นแบบเฟืองเร็วนะฮะขนาดความยาวของตู้อยู่ที่7 เมตร 7นะเป็นตู้10 บานคันนี้ รอแค่ป้ายทะเบียนส่งมอบให้ลูกค้าวิ่งงานได้เลยนะครับแล้วยังมีในส่วนของตัวพ่วงด้วยแต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะครับผมแนะนำเป็นตัวนี้รุ่นเดียวแล้วกันนะครับเป็น FTR หากใครสนใจนะคันนี้ใช้เงินดาวเพียง 79,000 นะครับครบจบทุกอย่างเลยประกันภัยชั้น 1 ตู้10 บานนะตัวรถเป็นหัวรถรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ 2023 เลยนะเป็น FTR 240 6 ล้อขนาดใหญ่สุดพร้อมจดทะเบียนให้ ไฟแนนซ์ผ่านท่านจ่าย 79,000 เอารถไปได้แบบนี้นะครับอย่างเช่นคันนี้รอจดทะเบียนอย่างเดียวนะครับแล้วก็วิ่งงานได้เลยนะครับหากใครสนใจนะลืมบอกไปว่าผ่อนได้ถึง72งวดงวดละประมาณ 39,000 กว่าบาทตามนี้เลยผมทิ้งไว้ตามนี้เลยหากใครสนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์โทร 082 086 7474 หรือ ID Line ผมนะหากใครสนใจก็แอดเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของรถกัน เชิญครับ มาเราเริ่มกันแบบไวๆเลยนะครับเพราะว่าอากาศร้อนมากเลยจะ5 โมงเย็นยังร้อนขนาดนี้เลยนะครับ ไม่เป็นไรครับเพื่อให้ทุกคนได้ดูนะ ก็เดี๋ยวยินดีตากแดดให้เรียบร้อยเลย สำหรับคันนี้ FTR 240 รีวิวบ่อยแหละแต่ว่าย้ำความมั่นใจนิดหนึ่งสำหรับรถรุ่นนี้ขายดีจริงๆครับ ใช้คำว่าขายดีมากๆเลยถ้าเป็นตระกูล6ล้อใหญ่ขึ้นไปนะน้ำหนักรวมการบรรทุกรวมหัวรถรวมยางรวมชัสซีรวมสินค้ารวมตู้นะฮะถ้าไปชั่งน้ำหนักตามด่านต่างๆต้องให้ได้อยู่ประมาณ15 ตันนะครับเกินกว่านี้โดนสอยแน่นอนครับ สติกเกอร์ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะต้องอยู่ที่15 ตันนะครับแต่คันนี้ลูกค้าต้องการบรรทุกให้มากกว่า15 ตัน เราต้องทำยังไงล่ะครับก็ต้องมีตัวพ่วงครับเขาเรียกว่าลูกพ่วงนะ เห็นไหมอันนี้ มีสติกเกอร์เรียบร้อยแล้ว หากใครที่ไม่เข้าใจหากใครที่สนใจแต่ยังไม่ทราบนะว่า FTR 240 เอาไปทำลูกพ่วงได้ไหมได้ครับเนี่ยลูกพ่วงอยู่นี่เลย แต่วันนี้ผมจะรีวิวแค่แม่ละกันลูกพ่วงเอาไว้ก่อน หลายๆท่านก็ ไม่ใช้นะฮะบางหลายๆท่านก็แค่ต้องการแค่ ตัวแม่กับตัวตู้เท่านั้นนะครับโปรโมชั่นดาว 79,000 เนี่ยหัวรถชัสซีตู้ประกันภัยชั้น 1 จดทะเบียนเนี่ย คือแค่นี้ครับ 79,000 ออกรถได้เลยครับหากใครสนใจก็รีบโทรหาเลยนะโปรโมชั่นอันนี้อยู่ไม่นานนะ จนกว่าราคาจะปรับขึ้นปรับขึ้นแน่นอนครับแต่ยังไม่แน่ใจว่าช่วงต้นเดือนไหนนะครับ แต่ว่าณวันนี้นะฮะณวันที่ผมรีวิวนี้นะครับดูเวลาให้ดีนะครับยังดาวได้อยู่ที่ 79,000 ครบจบทุกอย่างครับผ่อนสูงสุดได้ถึง72งวดงวดละประมาณ 30,000 กว่าบาท 39,000 กว่าบาทนะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมทิ้งรายละเอียดไว้เลย ท่านเอาไปวิ่งงานได้เลยนะท่านคำนวณได้เลยว่า ผ่อนเดือนละ 39,000 กว่าบาทเนี่ย กับการใช้เงินดาว 79,000 เนี่ยคุ้มไหมถ้าคุ้มท่านรีบโทรหาผมได้เลยนะครับ ผมทิ้งไว้ตรงนี้นะฮะเบอร์ 0820867474 ช่อง YouTube นัด ISUZU สาขาสมุทรปราการเนี่ยเจอผมเลย หรือใครไม่อยากโทรก็สามารถ add ไลน์มาที่ ID ไลน์ผมทิ้ง QR code ไว้ตรงนี้เลยนะครับสแกนได้เลยครับขึ้นคำว่านัด ISUZU ก็ใช้ได้เลยครับ add ไลน์มาได้เลยเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ ว่าดาว 79,000 มีอะไรบ้างมีของแถมอะไรบ้างใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับหลักๆต้องมีคนค้ำทุกกรณีนะเรียนให้ทราบนิดหนึ่ง ขนาดความยาวของตู้ 7.7 เมตรบอกไปแล้วตู้เป็น 10 บาน รถเนี่ยเป็นรถจาก ISUZU เราป้ายแดงทุกคันนะครับรอแผ่นป้ายทะเบียนและประกัน 5 ปีไม่จำกัดระยะทางคันนี้ FTR240 รีดแรงม้า 240 แรงม้าเป็นแบบเฟืองเร็วนะครับเป็น6ล้อขนาดใหญ่ใหญ่กว่านี้จะต้องเป็นตระกูล 10 ล้อขึ้นไปแล้วนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เสียเวลามาดูนะฮะหากใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยครับมีโครงการจะซื้อก็รีบจองเข้ามาเลยทำสัญญาไฟแนนซ์ผ่านถึงจะจ่ายเงินดาวนะ ทุกกรณีนะครับปกติผมใช้เงินดาวขั้นต่ำ 99,000 นะแต่ตอนนี้เหลือ 79,000 นะครับจนกว่าราคาจะปรับขึ้นใหม่นะครับ โอเคฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณมากครับ